เล่นกับกระแสพรรคส้มบรอดแคสต์ถึงด้อม ขอความเห็นเลือกนายกใหม่ หรือให้อยู่เฉยๆ เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันจันทร์ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาชิกพรรคประชาชนได้รับข้อความบรอดแคสต์ทั้งในช่องทาง Line OA และ SMS โดยเป็นการให้กรอกแบบสอบถามเรื่องการโหวตนายกผ่านระบบรับความเห็นสมาชิกพรรค โดยคำถามระบุว่า หนึ่ง ท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่พรรคประชาชนควรใช้เสียงในสภาผู้แทนราษฎรที่มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เสียง เพื่อกำกับทิศทางการเมืองให้เดินหน้าสู่การยุบสภา และทำประชามติเปิดทางไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งมีคำตอบให้เลือกคือ เห็นด้วยควรใช้เสียงที่มีในสภา และไม่เห็นด้วยควรอยู่เฉยๆ หากจำเป็นต้องเลือก ท่านมีความเห็นว่าพรรคประชาชนควรยกมือสนับสนุนแคนดิเดตจากพรรคใดเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีคำตอบให้เลือกคือพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย นอกจากนั้นยังมีช่องให้สามารถกรอกความเห็นอื่นเพิ่มเติม ทั้งนี้เมื่อกดเข้าไปในลิงก์ดังกล่าว จะต้องมีการยืนยันตัวตนว่าเป็นสมาชิกพรรคประชาชนด้วย จึงจะสามารถแสดงความคิดเห็นได้